สวัสดีครับผมแอดมินเพจติ่งรถซิ่ง Society นะครับ สำหรับวันนี้กลับมาพบกับอีกหนึ่งคัน สำหรับคันนี้เป็น 1.9 ปี 16 โดยประมาณ ดูภายนอกเรียบๆ คลีนๆนะพี่ตามกระแส เดี๋ยวรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถมาอธิบายนะเดี๋ยวเชิญพี่เจ้าของรถครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ แนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมอีครับอีชื่อเล่นชื่ออีครับ
ชื่ออี
ครับ
ชื่อจริงปะเนี่ย
ชื่อเล่นเนี่ยเนาะ
<laughs> ชื่อเล่นจริงๆไหมพี่
จริงๆครับ
ชื่อพี่อี
ครับ
งั้นผมเรียกพี่อีนะ พี่อธิบายก่อนว่าคันนี้มันเป็นเดิมๆมันเป็นรถปีอะไรทำอะไรไปบ้าง
คันนี้นะครับปี ออนิว 1.9 ปี 2016
ปี 16 ตัว
ตัว S
S
ตัวธรรมดาเลย
เดี๋ยวเอา ภายนอกก่อนก็คือเดิมมันเป็นสี
สีบรอนซ์อยู่แล้ว
อ๋อตัวนี้เป็นบอลเงิน
นะครับ ใช่ครับผม
พี่ใส่แม็กอะไรพี่ตัวนี้
นี่ก็จะเป็นแม็ก 8.5 8.5 4 วงเลยนะครับงาน
เป็น TE เนาะ
ใช่ครับที่ก้านแบนช่วงนี้เขากำลังฮิต
TE ก้านแบน
ใช่
เดี๋ยวมาด้านหน้าดีกว่าพี่โหลดไปกี่นิ้วพี่ข้างหน้า
ข้างหน้าโหลด1 นิ้ว
ข้างหน้าโหลด1 นิ้วสตัด
สตาร์ทโหลด1 นิ้ว
โช้คเดิมทำสตัด
ใช่ครับโช้คเดิมอัดน้ำมัน
โหลด1 นิ้ว แล้วอันนี้ยางเบอร์อะไรพี่ข้างหน้า
ข้างหน้า 255/50 ครับของรีเซนติ
พี่ แปลงดุม
ใช่ด้านหน้าเป็นแปลงดุมมาครับแต่แปลงดุมมัน 5 รู
อ๋อ ครับก็คือ
นะครับเพื่อไม่ให้มันล้น
ไม่ให้มันล้น ก็คือใช้งานสบายด้วยทีนี้
ใช่ครับ
คือแม็ก5รูมันหาง่ายเนาะทรงซิ่งเยอะ
หาง่าย ใช่ครับ
ลายมันเยอะพูดง่ายๆก็คือทีนี้ พี่จะเปลี่ยนเบรกไหมเนี่ยในอนาคต
อนาคตเปลี่ยนครับตอนนี้ก็กำลัง
เป็นเลนแน่นอน
มาแน่นอนครับ
ของมันต้องมี
ของมันต้องมีวัยรุ่น
<laughs> ทีนี้ดูทรงของพี่นี่สวยจัดมาดูด้านหลังพี่ ด้านหลังพี่เอาลงไปกี่นิ้วพี่
อันนี้เป็น ดัด2รอง1เป็น3นิ้วเป็น 3นิ้ว
ก็คือกล่องโหลด1 นิ้ว
ใช่
แล้วก็ดัดแหนบ
2นิ้ว
2 นิ้ว
รวมเป็น3นิ้ว
3 นิ้วก็เดี๋ยว5 นิ้วสอดผมทรงหล่อ
กำลังดี
ก็คือ เจาะเพลาเลยพี่
ตัวนี้เป็นใช่ครับเจาะเพลาเป็น 5รู
อ๋อเจาะดุมทำดุมเป็น5 รูเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทำจากที่ไหนพี่
ตัวนี้เป็น แถวแถวนนทบุรีครับ
บาดเจ็บไปเท่าไหร่พี่ตัวทำดุมเนี่ย
ทำดุมตัวนี้เป็น ขึ้นสดเลยตัวนี้เขาขึ้นเครื่องกลึงก็อยู่ที่ 2,000 ครับ
2,000ได้ สองข้างเลยนะ
ใช่ครับ
สวยงามเลยพี่อันนี้ก็คือเพื่อนๆมาดูทรงของพี่แกนะเนี่ยมุมท้ายเนี่ยคือล้อมันจะไม่ล้นเลยเสมอพอดีพอดีกันกับ แก้มกระบะเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
คือเข้าด่านสบาย
เข้าด่านสบายแล้วครับ
ก็คือช่วงนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรกระแสด่านตำรวจมันเยอะนะพี่เนาะ
ใช่ใช่แล้วถ่ายรูปด้วย
แล้วก็ตามใน Facebook ที่เราเห็นนะเนาะ ขี่ตามถนนตามอะไรพวกก็ถ่ายจากท้ายรถไป
ใช่ครับ
ส่งขนส่งเราก็ต้องมาแก้นั่นแก้นี่วุ่นวาย
ใช่ครับผม
ก็คือทีนี้พี่ก็แก้ปัญหาเลยไม่อยากโดนเราก็ step นี้
สเต็ปนี้เลยครับจบ
กระแสกำลังฮิตเลยแล้วก็ พี่มี ฝาท้ายด้วย
ใช่จะเป็นงานคาร์บอนนะครับข้างหน้าก็เป็นฝากระโปรงหน้าคาร์บอนข้างหลังก็เป็นฝาท้ายงานหุ้ม นะครับ
ก็คืออากานะหมดเลย
อากานะหมดเลยครับ
อ๋อเป็นลายสองเนาะของพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือตัว S พี่เปลี่ยนไฟท้ายด้วย
ใช่ครับตัวนี้เป็นอัปเกรดทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
เป็นตัว Z ทั้งหมดเลย
ก็คือภายในด้วย
ใช่ครับ
พี่ทำเป็นตัวท็อป ทีนี้ก็คือเราก็ไปเปลี่ยนไฟท้าย
ไฟท้าย ครับผม
สวยงามเลยพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเนาะของพี่มีค้ำด้วยทีเด็ดเลย
ครับ
ของพี่มีค้ำอะไรบ้างเนี่ยพี่ตัวนี้
นี่ก็เป็นค้ำในห้องโดยสารนะครับเป็นค้ำซีค้ำซีหลบนะครับ
ครับ
แล้วก็ค้ำในกระบะเป็นค้ำซีแล้วก็
ตรงนี้
ท้าย X บวก C นะครับ
ก็เป็นค้ำ X บวก C ของไอรอนบาร์หมดเลย
ไอรอนบาร์หมดครับ
โหสวยงามคลีนเลยก็คือพี่ย้ายแบตไว้หลังกระบะ
ใช่ใช่ครับ
แสดงห้องเครื่องมีของอะดิ
ก็พอมีนิดหน่อยครับ
<laughs> เดี๋ยวทีเด็ดนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของพี่จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดู ภายในห้องโดยสารดีกว่าว่าของพี่ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวพี่ไปเปิดฝั่งนู้นนะ ห้องโดยสารของพี่นี่สุดยอดเลย เรียบๆก็คือของพี่มีอะไรบ้างพี่อันนี้
ก็ข้างในก็จะเป็นห้องโดยสารเหมือนธรรมดาครับไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับก็จะมีคันเร่งไฟฟ้าด้วย
อ๋อตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้าของอะไรพี่
อยู่ทางนี้ครับของ MTU ครับ ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
อ๋ออยู่ด้านฝั่งนี้
ใช่ครับ
กล้องไม่เห็นไม่เป็นไรพี่
ครับ
แล้วก็จะมีมอนเตอร์เกตตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่มอนเตอร์เกตนะครับแล้วก็วัดบูธ
มอนเตอร์เกตตัวนี้มันเป็น V1
ใช่ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยครับ
ใช่ไหม
แล้วก็
แล้วทีนี้พี่ก็ไปเปลี่ยนพวกวิทยุพวกอะไรเป็นของ
ใช่เป็นวิทยุแล้วก็พวงมาลัย ออปชั่นพวกนี้
เดี๋ยวตากล้องดูพวงมาลัยของพี่แกนี่ก็คือของตัว S เนี่ยมันจะไม่มีปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ไม่นี้ตัวนี้พี่ไปทำทรงเป็นทรงสปอร์ตมาเลย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช้งานแอร์บงแอร์แบ็กครบ
ครบครับใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ
ก็คือปุ่มฟังก์ชันนี่ใช้งานกับเครื่องเล่นได้ปกติเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
หุ้มคาร์บอนหมดไปกี่บาทพี่ตัวนี้บาดเจ็บไปเท่าไหร่
ตัวนี้แค่พวงมาลัยก็3,500ครับสับ3,500แล้วก็
สับเอาของเดิมไปสับด้วย 3,500
ใช่ครับ แต่ไม่รวมพวกปุ่ม control นะปุ่ม control ก็ หลายตังค์อยู่
ซื้อแยก ต่างหากก็คือช่างเขาก็คิดราคาบวกไปพร้อมติดตั้งในทีเดียวเลย
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
สวยงามเลยพี่ ทีนี้ ไปดูในห้องเครื่องของพี่ดีกว่าว่าทีเด็ดขนาดไหนเพราะว่าแอบไปเห็นหลังกระบะมีแบตแล้ว ทีเด็ดเลย นี่เพื่อนๆดูคือพี่เขาจะทำเป็นสไตล์ clean ๆคือพวกกระจกก็อัพเป็นของตัวท็อปนะพี่นะ
ใช่ครับ
ปรับได้ปรับเลนปรับอะไรได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
ทีเด็ดเลยคือทับสแควร์เบื่อแล้ว
เบื่อแล้วครับ
เคยใส่
เคยใส่มาหมดแล้วครับ
โอเคพี่เดี๋ยวดูภายในห้องเครื่องเลย สวยงาม ทีเด็ดเดี๋ยวก่อนไปห้องเครื่องมาขอดูข้างหน้าก่อนพี่ย้อนมาข้างหน้าหน่อยก็คือตัวนี้ ตัว S ก็คือไฟก็จะไม่เป็นแบบนี้
ใช่
ก็คือพี่ทำอะไรไปบ้างพี่ด้านชุดหน้าของพี่
ชุดหน้าของผมก็แปลงเป็นตัวท็อปหมดเลยนะครับทั้งไฟหน้ากระจัง
แปลงเป็นตัวท็อป
กันชนไฟตัดหมอก นะครับตัวนี้ก็
ก็คือ สูงแปลงเตี้ย
ใช่ครับ
อ๋อคือก็คือเราก็เลาะมาใส่เหมือนเดิมมันเป็นสูงแปลงเตี้ยเฉพาะข้างหน้านี่บาดเจ็บไปหลายพี่ชุดนี้
ใช่ครับ โห
หน้ากันชน
อันนี้ก็รวม
แปลงนานแล้ว
เพลงนานแล้วนานแล้วครับ
หมดไปกี่บาทพี่
นั่นหมดไป20,000 กว่าบาทครับรุ่นแรกๆเลยครับ
20,000 กว่าบาท เบิกหมดเลยของใหม่
รุ่น ใช่ครับ
แล้วอันนี้ มีโอกาสจะอัพอีกไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขับกระแส21มาแรงมากเลย MU-X
ผมว่าชอบหน้านี้มากกว่า
หน้านี้มากกว่า
ครับ
ก็คือเราไปไล่อย่างอื่นเก็บสวยๆทีนี้มาดูภายในห้องเครื่องนะเพื่อนๆทีเด็ดคันนี้
ใช่ใช่
ดูจากชุดอินเตอร์ นี่ เพจทำสวยนี่กล่อง ID เข้า
ใช่ครับไอดีสร้าง
อ๋อพี่ตีสร้างหมดเลยเดี๋ยวก่อนงั้นถามก่อนเลยไล่ตั้งแต่อินเตอร์เลย
ครับ
ชุดอินเตอร์นี่พี่ทำจากที่ไหนพี่
อันนี้เราทำจากทีมงานพวกเราเองครับที่อยู่กองสองครับ
คือพวกพี่ทำอินเตอร์กันเองด้วย
ใช่ครับ
ขึ้นสด
ใช่ครับอินเตอร์ fitting ต่างๆ
ก็คือขึ้นคันต่อคันเลย
คันต่อคันเลยครับ
วัดแบบขึ้นเชื่อม
ใช่ครับ ใช่จบที่นี่ที่เดียวครับ
จบที่นี่ที่เดียวก็คือของพี่ก็ครับเก็บห้องเครื่องโล่งเนาะ เก็บห้องเครื่องโล่งทำ ID ตัวนี้อินเตอร์กี่นิ้วพี่
อินเตอร์ ท่อไอเดีย3 นิ้ว
ครับ ฟัง จากปากเทอร์โบพวกนู้น
อันนี้ก็เป็น 2.5
2.5 อ๋อตัวนี้เป็นเทอร์โบอะไรครับพี่
ครับ นี่จะเป็นเทอร์โบปาก 42 นะครับปาก 42 ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุด
ปาก 42 เอาเรื่อง boost ติดอยู่เท่าไหร่พี่คันนี้
ตัวแพงสุดเลย ตัวนี้อยู่ 45-50 ครับ
boost อยู่ 45-50
แต่เป็นรถซิ่งไม่ค่อยรถแอบซิ่งไม่ค่อยได้ขับ แรงเท่าไหร่
เอาไว้ไปโชว์สาว
ครับไปรับสาวครับ
อ๋อไปรับสาว <laughs> ทีนี้ก็มีพวกหัว fitting เป็นจากที่ไหนพี่
หัว fitting ก็เราเดินกันเองที่นี่ใช้ทาง
ใช้เป็นของ
ของ PPRC ทั้งหมดครับ
PPRC ช่วงนี้กำลังดังนะพี่ค่ายนี้ผมเห็นคนเล่นเยอะราคามันจับต้องได้ใช่ไหมพี่ไม่แรงมากใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ สมกับ ตัวสินค้าครับ ราคาได้เรื่องอยู่
ก็คือพี่ก็จะเป็นโทนดำน้ำเงินแดง
นี่ ครับ
อ๋อสายดำ ก็คือแล้วก็เป็น ชุดมีเนียมของ HPD โทนม่วง
HPD ใช่ครับ
แล้วทีนี้มีอะไรอีกอะพี่ข้างในเครื่องพี่ได้ทำอะไรไปเพิ่มไหม
ตัวนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรก็มีแค่ remap
remap
เทอร์โบแก้วาล์ว
แก้วาล์วคลัตช์
ครับ คัตตัวนี้เป็นคลัตเดิมหมดเลยครับ
อ๋อคลัตช์เดิม
แล้วก็ย้ายระบบน้ำมันตรงข้างล่าง
อ๋อย้ายระบบน้ำมันมีพวก regulate ปั๊มติ๊กอยู่ใต้ท้อง
ตัวนี้ไม่มีครับยังไม่ได้ทำครับ
อ๋อระบบน้ำมันเดิมแต่ย้ายไปไว้เก็บหลบด้านใต้อยู่ใต้คัสซีนู่น
ครับ ด้านล่าง ใช่ครับ
ก็คือเฟืองท้ายก็เดิมอะไรเดิมหมดเลย
เดิมหมดเลยครับ
หม้อน้ำบีเนียมกับพัดลมไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับแล้วก็เป็น ใช้เป็นหัว fitting แล้วก็ถังพักน้ำเป็น หัว fitting ของ
พี
PPRC หมดเลยครับ
ก็คือเก็บของพี่ก็คือ ใช้ตูมเดียวเลยโทนเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็พวก คลัตช์ ก็จะเป็นพวกอะแดปเตอร์ พวกนี้ก็จะไม่ค่อยเหมือนใคร
ครับ
ครับแล้วก็
สวยงามอะพี่
ชุดวาล์วลมแล้วก็ฝาวาล์วหม้อลมเบรก
ก็คือ
ทำสีหมดเลยครับ
พูดง่ายๆคือทำกันเองว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ขนาดทำกันเองนี่เอาสภาพห้องเครื่องแบบนี้เนี่ย บาดเจ็บไปเท่าไหร่พี่
น่าจะ อันนี้น่าสภาพนี้ก็
เอาแบบให้มันได้สภาพนี้เนี่ย
ประมาณแสนกลางๆครับ
แสนกลางๆรวมเทอร์โบรวมอะไรด้วย
ใช่ครับ
ประมาณแสนกลางๆก็ หล่อเลยโชว์ได้ ไม่อายใครนะตัวนี้
ใช่ครับ
หมดแล้วไม่มีอะไรเดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยพี่ เหมือนเดิมเราไม่เบิ้ลมากตรงนี้ สวยงามเลย สไตล์คลีนๆนะเพื่อนๆตัวนี้ ภายนอกดูเหมือนไม่มีของนะคะเนี่ย
แต่จะเป็นท่อหน้าเพลา
อ๋อพี่ใส่ท่อหน้าเพลาก็คือแบบ เข้าดงเข้าด่านก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ
ก็มีบ้างครับ
มีเอาเหมือนกัน
ก็เอาเหมือนกัน
ส่อง พวกชอบส่องนะตัวนี้ ถือว่าใช้ได้ครับพี่นะรวมๆ ก็คือ เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้ทรงรถพี่แกนี่ไม่ล้นเลยเห็นไหมไม่ล้นหน้าหลังสวยงามสีเดิม สีเดิมเอาอยู่บอกไว้ก่อนคันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เอาอยู่ เดี๋ยวดับเครื่องเลยก็ได้พี่หมดแล้ว มันในพื้นที่ชุมชนด้วยบ้านคนเต็มไปหมดเลย เดี๋ยว โดนว่าเอา สวยงามเลยก็คือพวกแผ่นเพจพวกอะไรนี่พี่ก็คือพวกไอ้เพจต่างๆค้ำเนี่ย iron bar ทั้งคัน
ใช่ครับพวกป้ายกรอบป้ายทะเบียนอะไรเรา เน้นพวกฝั่งไอรอนบาร์
สวยงามพี่ หมดละ เดี๋ยว สำเนียงพี่ ชัดมากเลยพี่บุรีรัมย์หรือสุรินทร์พี่
ผมอยู่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์
สุรินทร์เขมรแท้ๆ
<laughs> พิกัดไหนพี่อำเภอ
ผมอยู่อำเภอเมืองครับ
อยู่อำเภอเมือง ผมก็ได้เมียสุรินทร์นะ ผมถามก่อนว่า คำคมถ้าเราจะไปแซวสาวสุรินทร์เนี่ยอย่างเช่นถ้าผมไปเนี่ยเราจะไปแซวเขาว่าไงดีพี่ ขอคำหนึ่ง
ไปก็บอกว่าบองสไลเนียงอะไรเงี้ย
อะไรนะพี่
บองสไลเนียง
บองสลางเงียง แปลว่าอะไรฮะ
พี่ชอบน้อง
พี่ชอบน้องอ๋อที่เด็ดเลยเดี๋ยว
เอาแบบตรงๆเลยครับ
เอาตรงๆเดี๋ยวผมจะไปลองใช้ดู โอเคเดี๋ยวพี่ฝาก Facebook กับช่องทางการติดตามของพี่ไว้หน่อยครับว่า สามารถติดต่อได้ที่ไหนพี่
ก็ ชื่อจริงเลยครับสุภชัยนิยมมากครับก็จะมีโปรไฟล์ก็จะมีงานมีอะไรที่เราทำแล้วก็อยู่ในนั้นเลยครับก็เข้าไปติดต่อได้ครับ
Facebook เข้าไปติดตามว่าทำอะไรบ้าง
ใช่
โอเคส่วนของผม ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องติ่งรถซิ่ง Society สำหรับคลิปต่อไปผมจะพาไปดูคันไหนอีกติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่อิ เดี๋ยวจากกันไว้เพียงเท่านี้คลิปต่อไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ